ชั้น 33แต่ดูสูงมาก จริง ข้างหลังนู้นนะปุณเห็นตึกใบหยกอะอยู่ฝั่งนู้นอะใจกลางเมืองเวอร์ ใกล้ทางด่วน ใกล้รถไฟฟ้า ใกล้สถานที่สำคัญสำคัญ <sighs> ทุกคนต้องมาจองแล้วแหละ 20,000 บาทนะ คุ้มค่ามาก เนี่ยค่ะ ฝั่งนี้โอ้เตี้ยไปหน่อย <laughs> มองไม่เห็นค่ะ
ด้านนี้ไหมคะ
น้องไปแล้ว รำคาญน้องบอกเสียงดังพวกมนุษย์ เนี่ยค่ะ โอ้โห ดูดีเนาะ สวยมาก ฝั่งนู้นมีอะไรสำคัญเอ่ย เป็นห้างเหรอคะหรืออะไร
ใช่ค่ะ
ห้างค่ะเทอร์มินอล อ๋อ ทุกคนมองเห็นเทอร์มินอลนะ ยืนจากจุดเนี้ยใกล้เทอร์มินอลเซ็นทรัล พารากอน โอ้โห มีแต่ห้างที่แบบใหญ่ๆ ห้างหลักๆของที่นี่เลย 350 เมตรจากรถไฟฟ้านะคะ ใครไม่สะดวกใช้รถยนต์ เป็นรถไฟฟ้าคือบอกเลยว่าดีมากทุกคนอยู่ใกล้โรงพยาบาลใช่ไหมใกล้อะไรอีกอ่ะลองย้ำเผื่อคนเพิ่งเข้ามาดู
ใช่ค่ะ ใกล้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะเซ็นทรัลชิดลมเทอร์มินอล21
พูดดังๆนิดนึงเนาะเผื่อคนอื่นไม่ได้ยินแหกปากเลยค่ะ แหกปากออกมานะคะ เขาไม่ได้ยินเขาไม่มานะคะ ใครที่ไม่ได้ยินบอกเลยค่ะ ไม่ต้องไม่เข้ามานะคะ มาซื้อกับปุณแทนค่ะเดี๋ยวปุณขายให้นะคะ ไหนมีตรงไหนแนะนำอีกเอ่ยจุดเด่นของที่นี่ที่น้ำคิดว่าเป็นจุดขายเลยของโครงการนี้คืออะไรเอ่ย
ทำเลที่ตั้งเราอะค่ะเราสามารถเดินทางมาด้วยรถยนต์ได้ค่ะสามารถมาตรงสุขุมวิทซอย5หรือซอย11อย่างเงี้ยค่ะจะทะลุเข้ามาในสุขุมวิทซอย3ได้อย่างง่ายเลยค่ะตรงสี่แยกเทอร์มินอลก็สามารถเข้ามาทะลุ สุขุมวิทซอย3ได้นะคะ
อ่ะเอาสรุปให้ฟังง่ายๆน้องอาจจะพูดงงนิดนึงทุกคน จุดขายของเขาอ่ะคือทำเลและก็ราคานั่นเอง ซึ่งเขาอยู่ใจกลางเมือง เข้าออกได้หลายทาง เดินทางได้หลายแบบจะบนฟ้านะคะเฮลิคอปเตอร์ลงมาเลยจ้ะจอดได้อีก หรือว่าจะใต้ดินมาโผล่เทอร์มินอลก็ได้ หรือจะรถไฟฟ้าก็มาได้ จะเข้าทางหลังถนนมือเกือบฟาดหน้าน้องค่ะ ถนนเพชรบุรีนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ถนนด้านหน้าโครงการของเราเนี่ยคือ one way แต่ใช้เวลาอ้อมไม่นานค่ะ ไม่ถึง 2 นาทีนะ ถ้ารถไม่ติด <laughs> ก็คือสามารถเข้ามาถึงตัวโครงการได้ จุดขายอย่างหนึ่งที่ปุณฟังน้องเล่ามานะคะ ก็คือว่าเป็น community mall ที่อยู่ชั้นใต้ดินนั่นเอง ซึ่งมีหลายโซนมาก ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นะคะร้านทำผม ใครที่แบบอยากให้มีครบจบในที่เดียว ปุณแนะนำเป็นโครงการนี้เลยนะคะ กับราคาที่เริ่มต้นเพียง 7.9 ล้านบาท แถมฟรีทองอีก 20 บาทนะคะ หรือว่าจะใครที่เข้ามาภายในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแถมให้อีกด้วยนะ และก็โครงการเนี่ยจะแถมให้เป็นแบบ fully furnished ทุกคน โอ้โห ครบเลยคือหิ้วกระเป๋าใบเดียวนะจ๊ะ เข้ามาอยู่ได้เลย ใครมีแฟนบอกแฟน ใครที่กำลัง มีกิ๊กนะคะ อยากให้กิ๊กซื้อให้ต้องเข้ามาแล้วแหละที่นี่เนาะ เพราะว่าราคาต่อตารางเมตรเนี่ยเฉลี่ยแล้วคุ้มค่าแก่การลงทุนนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะซื้อไว้อยู่เอง
หรือซื้อไว้ลงทุน
หรือว่าไว้ลงทุนนั่นเองค่ะ เอาแหละ เริ่มหายใจไม่คล่อง เพราะว่าอยู่ชั้นสูงอันนี้ไม่ชอบชั้นสูงจริงๆค่ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ไปเลยค่ะ บันไดหนีไฟคือเห็นหลายจุดมากทุกคน ความปลอดภัยต่างๆที่นี่ก็คือว่าแน่นหนามากนะคะ นี่เราอยู่ชั้น 33 ค่ะ เป็นชั้น เรียกว่าอะไรเอ่ย
เป็นส่วนกลางด้านบนค่ะ
เป็นส่วนกลาง ส่วนกลางที่นี่ตารางเมตรเท่าไหร่เอ่ย
70 บาทค่ะ
ส่วนกลางนะคะ ตารางเมตรละ 70 บาทนั่นเอง กับสิ่งที่ได้เนาะ เป็นทำเลนี้ แล้วก็ได้ส่วนกลางแบบนี้บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่ามากๆ เอาล่ะ น้องน้ำมีโปรฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนไหมที่เนี่ย
อ๋อตัวนี้จะมีค่ะ
ตรงนี้มีให้นะจ๊ะ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน ถ้าเป็นโครงการนี้วันเบนน่าจะทุกอย่างเนาะ น่าจะประมาณแสนกว่าบาทเลยนะ อันนี้เราก็มีตบเข้าไปให้อีก โอ้โห แน่นมากทุกคน จองเพียงแค่ 20,000 นะคะ ไปตัดสินใจค่ะ ลองเข้ามาดูก่อนก็ได้นะคะ โปรนี้เราอาจจะยืดให้อีกสักหน่อยอะไหนๆตอนนี้มันจะสิ้นเดือนแล้ว บางคนอาจจะเงินออกไปเมื่อวาน โอ๊ย ปาร์ตี้หมดแล้วจ้ะ ไปกินเลี้ยงหมดแล้วจ้ะ เงินออกเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวถ้ามาไม่ทันเสาร์อาทิตย์นี้ยืดโปรตรงนี้มา เดี๋ยวเราออกมาด้านนอกกัน มาพูดโปรโมชั่นกันดีกว่า เชิญค่ะ แนะนำอีกทีนึงเผื่อใครยังไม่ได้ดูตอนต้น ตรงนี้เป็นกล่อง mailbox นะคะ และก่อนจะเข้าไปในตัวอาคารของเราได้เนี่ยต้องเป็นระบบคีย์การ์ดนะจ๊ะ การหาแน่นทุกคนมา มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ดูอยู่ไหมเอ่ย หรือว่าคนที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ดูไม่ทัน เดี๋ยวมาแนะนำโปรกันอีกครั้งดีกว่า
ค่ะก็อยากชวนค่ะทุกคนค่ะเข้ามาเยี่ยมชมในโครงการ The Rich Ploenchit Nana ของเรานะคะการเดินทางค่อนข้างสะดวกค่ะถ้ามาในรถยนต์ก็คือมาตรงสุขุมวิทซอย3ถนนเพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีค่ะ
เข้ามาทาง BTS ก็คือ BTS นานาและเพลินจิต
โอเค ลง BTS มาทุกคนคะเดินได้ 350 เมตร ที่แรกว่าจะเดินโชว์ซะหน่อยแหละ แต่กลัวเวลาไม่พอนะคะ จริงๆอยากจะอยู่กันนานกว่านี้แหละ เดี๋ยว มีห้องให้เลือก แอบเห็นตรงนู้นนะ มี floor plan ให้ ทุกคนคะนี่เลย ตัวมาแต่ละที่ที่จุดๆสีสีนี่คืออะไรเอ่ย อันนี้คือสีชมพูนี่คืออะไรคะ
ที่ยังไม่ขายค่ะแต่ตัวที่เป็นว่างๆก็คือขายออกจะหมดแล้วค่ะ
อ๋อ สีชมพูคือห้องว่างเนาะ
ใช่ค่ะห้องที่ยังว่างอยู่
อ๋อ เป็นห้องแนะนำนั่นเองทุกคนมีแนะนำทุกทิศทุกทางเลย
ใช่ค่ะ
แต่ทางที่ดีนะ คุณว่าเข้ามาดูห้องจริงอ่ะจะดีกว่า เพราะว่าแค่คนละทิศคนละฝั่งอ่ะ ความรู้สึกเราก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ จองอยู่ที่ 20,000 บาทเท่านั้นทุกคน แล้วอะไรต่อมีค่าทำสัญญาอะไรเพิ่มเติมไหมคะตรงนี้
ค่าทำสัญญาค่ะ
จะไม่มีเพราะว่าเป็นเสร็จแล้วพร้อมอยู่ใช่ไหมคะ จะไม่มีค่าทำสัญญาให้นะ เพราะว่าเราจะยื่นกู้ได้เลยสำหรับโครงการแบบนี้นะคะ ก็ลองมาดูค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ มาดู location เผื่อวันนี้ยังไม่ซื้อ พรุ่งนี้อาจจะซื้อก็ได้ ใครจะไปรู้อะผีเข้าฝันนะมาบอกหวยถูกหวยเดี๋ยวก็มาซื้อค่ะทุกคน หรือว่าถ้าอยากซื้อกับปุณนะคะ inbox มาหลังไมค์นะเดี๋ยวปุณจะขับรถมาขายให้เลย ส่วนกลางก็มีเยอะมากๆ แต่เห็นลิฟต์โดยสารมีกี่ตัวคะที่นี่เอ่ย
จริงๆลิฟต์ที่ใช้จะมี3ตัวค่ะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นลิฟต์ขนของค่ะ
มีลิฟต์ทั้งหมด 4 ตัว ลิฟต์ขนของ 1 ตัว ลิฟต์โดยสาร 3 ตัวนั่นเอง ส่วนกลางนะที่เป็นสวนมันจะอยู่ชั้นไหนบ้างคะเมื่อกี้
จะมีชั้น17ค่ะ เริ่มที่17มา20ค่ะ แล้วก็26นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่30เลยค่ะ
โอเค ส่วนกลางที่เป็นสวนเป็น garden เนาะ จะมีให้เป็นบางชั้นนะสำหรับใครที่แบบฉันอยากได้สวนส่วนตัวแหละ ต้องรีบเข้ามาค่ะ ชั้น 18 ชั้น 15 ชั้น 24 ป่ะ
26ค่ะ
เอา 26 ขอโทษทีค่ะ เป็นชั้น 26 แล้วก็อีกชั้นหนึ่งคือ
เป็น17ค่ะ20แล้วก็26 23 26
โอ้เยอะเยอะไปหมด จำไม่ได้ ต้องลองเข้ามาดูนะคะทุกคน
ได้ค่ะ
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ กับโครงการที่แบบราคาคุ้มค่าแบบนี้นะคะ นั่งดีกว่า เหนื่อยแล้ว แต่เซลล์ประจำโครงการไม่ได้มีน้องน้ำคนเดียวนะคะ ด้านนี้ด้วยค่ะพี่คิวนั่นเองอ๋อให้พี่คิวแนะนำได้นะคะ นี่ค่ะเข้ามาก็จะเจอเป็น sales gallery ที่สวยๆแบบนี้เลยจาก KW Thailand นั่นเองนะคะทุกคน ยังไงล่ะ อยากอยู่นานกว่านี้นะ แต่เวลามีจำกัดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะรบกวนพนักงานขายของเรา เพราะวันนี้มีนัดลูกค้าด้วยนะ นัดลูกค้าเข้ามาชมโครงการเนี่ย เดี๋ยวน้องจะเหนื่อยซะก่อนนะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ แคปหน้าจอมาก็ได้ว่าอยากได้โปร เมื่อกี้เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งดีไหมโปรอะไรเอ่ย
ได้ เป็นโปรตรุษจีนค่ะ เป็นแคมเปญใหม่ของเราเลย ก็คือเริ่มที่ 7.9 ล้านค่ะ แถมฟรีทองคำ20 บาทเลย
ตั้งชื่อให้ใหม่ตรุษจีนสุดว้าว นะคะ โปรใหม่ค่ะ
<laughs>
แคมเปญเพิ่งคิดได้เมื่อกี้ค่ะ โปรตรุษจีนสุดว้าวนั่นเองแถมฟรีทองคำ20
ได้
บาทนะคะ ส่วนลดสูงสุด 1 ล้านบาท
ใช่ค่ะ
ห้องราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 7.9 ล้านบาท ปกติเนี่ย 8 ล้านกว่าบาทเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนค่ะ เดินทางสะดวก อะไรอีกอะมีครบ community mall ต่างๆ
ใช่ค่ะ
community mall นะคะ
แล้วก็พื้นที่จอดรถเราคือให้ค่อนข้างเยอะถ้าเปรียบเทียบกับคอนโดรอบข้าง
ใช่ 60% เลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างเงียบสิ นี่รอให้น้องพูดอยู่นะ อย่างเงียบสิ
<laughs> จะเป็นชั้นใต้ดิน6ชั้นเลย เป็นระบบ
Automate Parking ค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบลูกค้าที่เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เขาอาจจะติดเรื่องที่ที่จอดรถแต่ของเราค่อนข้างให้ค่อนข้างเยอะทีเดียวสำหรับจำนวนรถ
อืม ทุกคนไม่ต้องกลัวไม่พอนะจ๊ะที่นี่แบบไฮเทคมากที่จอดรถเป็นแบบ auto parking มีรถรับส่งให้ไหมอะที่โครงการ
อ๋อ มีค่ะ
เป็น shuttle bus เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไอเดี๋ยวอันนี้เรื่องรถรับส่งที่โครงการเดี๋ยวเราต้องดูที่นิติอีกทีนึงลืมแนะนำไปนิติจะอยู่ที่ชั้น4นะคะซึ่งเป็นชั้นส่วนกลางที่เราขึ้นไปตรงสระว่ายน้ำเมื่อกี้นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเนาะก็จะมีนิติเข้ามาบริหารดูแลทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูที่นิติด้วยนะคะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีกฎอะไรเพิ่มเติมนั่นเอง
ค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะทุกคนแวะเข้ามาดูก่อนได้นะคะที่ ริฟนานาเพลินจิตนั่นเองเนาะเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมมีอะไรอยากแนะนำอีกไหมนี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะขออนุญาตดมยาดมนะคะ
<laughs> จริงๆก็คืออยากแบบเชิญชวนทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมโครงการมากกว่าค่ะเพราะว่าอย่างน้อยก็คือเข้ามาเยี่ยมชมเราก็ดีใจแล้วค่ะ
แค่เข้ามาดูมาซื้อยิ่งดีค่ะไม่อยากซื้อกับน้องอยากซื้อกับปุณก็ได้นะคะปุณขายหมดค่ะไปร้านที่ไหนปุณก็ขายค่ะจะให้ราคาพิเศษด้วยนะโปรตรุษจีนสุดว้าวร้าวไปถึงกุมภาทุกคน ทอง20 บาทส่วนลดอีก1 ล้านนะจ๊ะเป็นห้อง
ใช่ค่ะ
one bed ไซส์เริ่มต้นอยู่ที่31ตารางเมตร
34 ค่ะ
โอ้ขออภัยค่ะไปตั้งค่าเขาเล็กไป34ตารางเมตรนะคะถ้าซื้อไว้ลงทุนเนี่ยปล่อยเช่าก็แบบ 25,000 up เลยนะสำหรับที่นี่ เป็นยังไง มีอะไรแนะนำอีกไหม เพราะว่าเริ่มเหนื่อยเลยจะโยนให้น้องพูดมีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
คือส่วนกลางอยากแนะนำแบบเข้ามาเยี่ยมชมตรงส่วนกลางของเราอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างน้อยยังถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะแต่แค่เข้ามาเยี่ยมชม
ไม่ซื้อไม่ว่าแวะมาด่าก็ได้นะคะสำหรับน้อง อย่าลืมนะทุกคนเข้ามาเถอะค่ะเข้ามาตอนนี้ก็ได้นะจะได้มาเจอกันเดี๋ยวคุณจะพาชมทุกซอกทุกมุมเลยและตอนนี้ก็ก่อสร้างไปแล้วประมาณ 90% นะคะเกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะไม่มีพวกนั่งลงนั่งร้านอะไรแบบนี้แล้วนะคะเราจะเคลียร์ออกให้หมดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ห้อง one bed เนี่ยคือเหลือจำนวนไม่เยอะแล้วเพราะว่าขายดีมากเพราะว่าเป็นไซส์ one bed ที่เริ่มต้นถือว่าห้องนี้ค่อนข้างใหญ่นะ34ตารางเมตรกับราคาเพียงแค่ 7.9 ล้านบาทแต่ก่อนถ้าบางคนเคยเห็นใน
8.9 ค่ะ
ad ในโฆษณาเนาะจากราคาเริ่มต้น 6.9 หรือว่าประมาณ 7.1 ล้านบาทอันนี้บอกเลยนะคะว่าขายหมดแล้ว
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมไม่เหลือแล้วนะเราหมดจริงหมดจังนะโปรโมชั่นเนี่ยเราเปลี่ยนทุกเดือนเปลี่ยนจนเซลล์ยังงงค่ะโอ้ยขายหมดขายหมดแล้วเหรอเซลล์งงจริงค่ะนั่นพยักหน้าแล้วนะคะทางด้านโน้นคือโปรโมชั่นเราจะมีเปลี่ยนแปลงตลอดนะคะทุกคนอย่าคิดว่าอุ้ยเดี๋ยวโปรนี้มันก็มีถึงวันนู้นวันนี้ไม่จ้ะบอกเลยเปลี่ยนตามฤดูกาลนะเปลี่ยนตามน้ำขึ้นน้ำลงนะคะที่นี่เป็นยังไงใกล้ครบชั่วโมงหรือยังใกล้จะจากลากันยังคะ เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะอีกอะไรคะอันนี้
7 นาที
อ๋ออีก 7นาท
<laughs> 7 นาทีสุดท้ายค่ะ
ีโอเค 7นาทีสุดท้ายร้องเพลงโชว์ไหมไม่ได้นะ น้ำแม่ซิงเกิลไหมคะ โอ้ยยาดมแป๊บนึง
คุณเต้นเปล่าวะ
เต้นไม่เป็นค่ะไม่ค่อยถนัดเลยนะคะเรื่องพวกนี้จะถนัดแบบนั่งสวยๆนะคะเวลาไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ตรงเนี้ยเหมาะนะ
อ๋อ
อยากซื้อค่ะแต่น่าจะต้องรอเงินเดือนขึ้นสักนิดนึง
สักห้องไหมคะ
performance ไม่ถึงค่ะ
เอาสักห้องไหมคะ
ขายตัวเองก็ได้ค่ะไม่ต้องมาขายให้อย่าลืมนะทุกคนคะอยากพาไปเดินอีกรอบแหละแต่เวลาหมดแล้วอุ้ยเสียดายจังเวลาหมดแล้ว
อ๋อ
น้องอาจจะคุยไม่เก่งนะแต่การขายการแนะนำน้องค่ะต้องเข้าเขาอาจจะเขินกล้องนิดนึงไม่ได้พูดมากเหมือนบุญนะคะแต่เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวน้องจะพาชมพาแนะนำถ้าไม่เจอน้องน้ำก็จะเจอเป็นพี่คิวสุดหล่อนะคะฝั่งด้านโน้นโอ้โหนี่เซ็ตผมเป๊ะมากทุกคน อ่ะ มีอะไรฝากอีกไหม
ค่ะก็เป็นโปรโมชั่นช่วงนี้ค่ะก็คืออยากให้เพื่อนๆทุกคนค่ะที่อยู่ไลฟ์สดอยู่เนี้ยค่ะสามารถแคปเอาโปรโมชั่นตัวนี้มาที่สำนักงานขายได้ค่ะเป็นโปรโมชั่นส่วนเสริมสามารถได้รับส่วนลดในของเครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเติมได้ค่ะ
หรือว่าจะขอส่วนลดพิเศษอย่างอื่นก็ได้นะพวกฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนนะคะใครที่กำลังดูไลฟ์สดนี้อยู่นะมาเลยจ้ะพี่เจ้าค่าใช้จ่ายวันโอนพี่เจ้าเครื่องใช้ไฟฟ้า4รายการก็คือถือมาได้เลยเดี๋ยวน้องจะกริ้งหาหัวหน้าหา
ได้
manager นะขอส่วนลดนี้ให้เพราะว่าอย่างที่เราบอกค่ะตรุษจีนสุดว้าวแล้วถึงกุมภานะคะโปรที่ The Rich Nana เพลินจิตนั่นเองค่ะห่างจากรถไฟฟ้าเพียงแค่ 350 เมตรนะจ๊ะทุกคนเข้าออกได้หลายทางอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าหลักๆนะคะไม่ว่าจะเป็นสยามเซ็นทรัลชิดลมหรือว่าเมื่อกี้ที่เราไปยืนบนด้านบนเนาะจะมองเห็นเทอร์มินอลเลยใกล้รถไฟฟ้า2สถานีก็คือนานาและก็เพลินจิตด้านหลังก็จะเป็นถนนเพชรบุรีนะคะด้านหน้าโครงการก็คือเป็นถนนวันเวย์เนาะใช้เวลาวนมาเนี่ยไม่ถึง
350 ใช่ค่ะ แล้วก็เพลินจิต
2-3 นาทีค่ะฟังเพลงนึงเนี่ยยังไม่จบเลยเอาล่ะแต่ตอนนี้เราต้องจบแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเวลาเราหมดแล้วเรามารบกวนเวลาทำงานของน้องนานไปแล้วเอานะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะยืนนิดนึงเพิ่มความสง่างามนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูว่าที่นี่จะมีโปรโมชั่นอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะคะวันนี้ต้องขอตัวนะคะกราบสวัสดีและลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้
เหนื่อยไม่ไหว
พูดไม่หยุด
พูดไม่หยุดเลย
พูดไม่หยุด